ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพาทำรถเข็นเก้าอี้รุ่นใหม่กันครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็ทำการตัดเหล็กนะครับผมก็จะตัดเหล็กแป๊บขนาด 6 หุนนะครับผมจำนวนประมาณสัก4ท่อนครับเพื่อที่เราจะได้ไปงอเหล็กนะครับผมในส่วนของแบบนี้นะครับผมก็จะไม่มีเหล็กกล่องหรือว่าเหล็กอะไรจะใช้เป็นเหล็กแป๊บเพียวเลยนะครับผมก็จะใช้เป็นการงอซะส่วนมากครับเพราะว่าตัวโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเยอะครับผมเพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าต้องการขนเก้าอี้นะครับผมไม่เกิน10ตัวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการทำกันนะครับวันนี้ผมก็มาร้านงอเหล็กนะครับผมก็จะงอตามรูปทรงที่เราได้ทำการออกแบบแล้วก็กะขนาดไว้นะครับผม นี่ก็จะดัดตัวส่วนของโครงสร้างครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอาไว้สอดเก้าอี้นะครับผมก็จะมีความกว้างอยู่ที่38 เซนนะครับผม และนี่ก็จะเป็นตัวเหล็กที่ผมงอเสร็จนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับก็จะมีทั้งหมด3รูปแบบนะครับผมแล้วจะบอกก่อนเลยว่าขนาดนะครับผมก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเก้าอี้แล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะทำสั่งเก้าอี้ตัวนี้ไปจะไปใช้ของเราได้นะครับผมไม่ใช่นะครับผมก็เก้าอี้เนี่ยจะมีหลากหลายมากเลยนะครับผมในส่วนของตัวเก้าอี้เนี่ยก็จะไม่มีรูปที่ไม่เหมือนกันรูปร่างที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาออกแบบใหม่ครับและสำหรับอุปกรณ์หลักที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวหินเจียไร้สายของทาง Bosch ครับตัวหินเจียไร้สายตัวนี้นะครับผมจะมีระบบ kickback ครับผมแล้วก็จะสามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง6ระดับครับผม และที่สำคัญนะครับเวลาใช้งานนะครับตัวเครื่องมีปัญหาใบแตกหรือติดขัดนะครับตัวเครื่องก็หยุดการทำงานทันทีครับต่อมาจะเป็นสว่านกระแทกสามระบบของทาง Bosch เหมือนกันครับผมก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายครับตัวนี้ครับก็จะมีความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 2,100 รอบต่อนาทีครับต่อมาเดี๋ยวเรามาลุยงานกันเลยครับหลังจากที่ผมได้ทำการงอเหล็กมาเสร็จนะครับผมก็จะหาขนาดแล้วก็จะทำการเชื่อมนะครับผมนี่ผมก็ต้องตีให้มันแบนก่อนนะครับเพื่อที่เวลาเชื่อมจะได้สนิทครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการประกอบนะครับผมในส่วนของการประกอบเนี่ยผมก็จะเชื่อมตามตำแหน่งที่เราลองใช้ดูก่อนครับผมเผื่อเวลาที่เรารื้อเนี่ยจะได้ไม่เกิด การรื้ออะไรเยอะแยะนะครับผมแต่ว่างานทุกงานนะครับที่เราใช้งานเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วครับทุกปัญหามีไว้แก้ครับผม นี่ผมก็จะตัดเหล็กเผื่อมาหน่อยครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตัวโครงสร้างของเราเนี่ยจะ เท่าไหร่ครับผมแต่ถ้าเราตัดพอดีไปบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับผม อันนี้เราก็ทำการเชื่อมครับทั้งสองฝั่งก็จะทำเหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวโครงสร้างตัวรับน้ำหนักด้านล่างนะครับผม นี่ก็จะไล่เชื่อมไปเลยครับต่อมาที่ผมก็ทำการคลึงเพลานะครับตัวเพลาตัวนี้นะครับผมจะมีความยาวรวมอยู่ที่58 เซนนะครับผมนี่ผมก็จะมีแกประหว่างกลางอยู่ที่48 เซนครับ นี่ก็จะไล่กลึงปลอกไปเลยนะครับผมในส่วนของการกลึงปลอกเนี่ยก็จะกลึงปลอกตามขนาด diameter ของรูลูกปืนนะครับผมก็บอกไม่ได้ว่าผมจะต้องกลึงเท่าไหร่ครับผมก็จะขึ้นอยู่กับตัวลูกปืนล้อของแต่ละรุ่นนะครับผม ถ้าผมบอกว่าผมกลึง18 มิลเนี่ยแต่ว่าลูกปืนที่พี่จะไปใช้งานเนี่ย20เนี่ยมันก็จะเสียครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะลูกปืนของล้อของในแต่ละคนนะครับผมจะไม่เหมือนกันครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็จะเอาลองใส่ครับผมก็ใช้ได้ครับขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาออกแบบครับผมการออกแบบเนี่ยคือผมจะเอาล้อมาลองทาบดูก่อนนะครับแล้วก็จะไปหาเหล็กที่เรามีครับเหล็กที่ผมมีอยู่นะครับผมก็จะเป็นเหล็กนิ้วครึ่งนะครับผม นิ้วครึ่งหนา3มิลครับนี่ก็ทำการตัดเลย ก็จะเผื่อขนาดไว้หน่อยนะครับผมมีบวกลบนิดนึงครับเผื่อเวลาที่เราดัดหรืองอเนี่ยจะได้ไม่เกิดความเสียหายครับผม ส่วนขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะหาระยะในการงอนะครับผมในงานนี้นะครับผมจะงอเป็นสามเหลี่ยมนะครับเพื่อที่เวลาเชื่อมนะครับผมตัวเหล็กเพลาก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับผมแต่งานทุกงานนะครับจะใช้ได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราแต่ละคนครับผม <laughs> อันนี้ในส่วนที่เกินผมก็ทำการตัดออกนะครับ <coughs> งานหลักๆวันนี้นะครับผมจะใช้หินเจียเยอะมากเลยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นงานตัดนะครับ และนี่ก็จะเป็นลักษณะงานที่งอเสร็จนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผมก็จะทำแบบนี้ทั้งหมด2ตัวนะครับผมและเราต้องทำให้เท่ากันทั้งสองข้างด้วยนะครับเพื่อเวลาใส่จะได้ไม่เอียงไม่เบี้ยวนะครับอันนี้ก็จะตัดส่วนที่เกินออกเหมือนกันนะครับผมการตัดเนี่ยก็จะใช้เป็นหินเจียไร้สายในการตัดครับหินเจียตัวนี้นะครับผมเวลาที่เราใช้งานเนี่ยถ้ามีการติดขัดของตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะหยุดการทำงานทันทีเลยครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการประกอบนะครับการประกอบนะครับเราก็ต้องหา center ให้ได้ก่อนนะครับผม gap ในแต่ละข้างให้เท่ากันครับผมแล้วก็ค่อยเชื่อมนะครับไม่ใช่อยู่ๆมาวางเชื่อมได้เลยไม่ใช่นะครับผมก็จะเป็นเทคนิคในการทำงานของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับผม นี่ก็จะเป็นการไล่เชื่อมครับการไล่เชื่อมเนี่ยผมก็จะไล่เชื่อม track ไว้ก่อนครับผมแล้วก็จะไล่เดินเต็มครับในแต่ละจุดเลยครับผม ในการทำงานก็จะค่อนข้างหลากหลายครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็ทำการ เชื่อมเก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้ตัวโครงสร้างที่เราทำเนี่ย มันแข็งแรงครับผม ก็จะไล่เชื่อมไปเลยครับผม นี่ก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับหลังจากที่เราทำการประกอบเสร็จนะครับผม ก็จะไล่เชื่อมตามตำแหน่งที่ยังไม่ได้เชื่อมเลยครับส่วนด้านล่างแบบนี้เราก็เชื่อมเหมือนกันนะครับผมเพื่อให้ตัวโครงสร้างมันแข็งแรงครับ ก็ต้องขอแก้นิดนึงครับผมในส่วนของความหนาของเหล็กนะครับผมจะเป็น6มิลนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยทำไมเหล็ก3มิลมันหนาจังวะจริงๆมันเป็นเหล็ก6มิลนะครับผม และนี่ก็จะเป็นตัวด้านข้างนะครับตัวด้านข้างที่มันแลบออกมาเดี๋ยวผมก็ทำการตัดนะครับผมเพื่อเก็บรายละเอียดตัวชิ้นงานหน่อยครับ ก็จะตัดมุมออกไปเลยนะครับผมเพื่อเวลาใช้งานจะได้ไม่เกิดการอันตรายด้วยอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวชิ้นงานด้วยครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะเจาะรูนะครับผมก็จะใช้เป็นเมจิในการ mark ครับเพื่อหาระยะในการเจาะรูครับ การเจาะรูเนี่ยก็จะใช้เป็นดอกสว่าน3มิลนะครับผม 3.5 มิลครับในการเจาะครับเพื่อที่จะร้อยผ่านตัวล็อกนะครับตัว grip lock ครับผม ก็จะเจาะเหมือนกันทั้ง2รูเลยนะครับ การเจาะเนี่ยก็จะใช้ความเร็วรอบที่ ต่ำสุดนะครับผมเพื่อเวลาเจาะนะครับดอกจะได้ไม่ไหม้ครับผม นี่ก็ทำการประกอบเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่ตัว grip lock ครับผมเป็นกระบวนการสุดท้ายครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่เหมือนกันเลยครับผม เป็นงานDIY นะครับผมที่เป็น DIY งานเหล็กครับและนี่ก็จะเป็นตัวโครงสร้างที่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองการใช้งานให้ดูก่อนเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ การใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่จะติดขัดพอสมควรนะครับผมก็ใช้งานยากครับผมบอกเลย
ยก
คืองานทุกงานเนี่ยมันจะต้องเจอปัญหาอยู่แล้วนะครับ
กันด้วยนะ
แล้วการเจอปัญหาเนี่ยเราจะไปปรับปรุงแก้ไขยังไงให้มันดีก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือของเราแล้วครับผมและนี่ก็จะเป็นตัวโครงสร้างแบบแรกที่ผมทำการเสร็จนะครับ
อืม
เดี๋ยวแบบต่อไปนะครับ ผมจะต้องแก้ไขความสูงใหม่ครับ ตัวนี้นะครับมีความสูงมากกว่าตัวเก้าอี้จนเกินไปครับ เดี๋ยวเราก็ต้องตัดให้มันลงมาครับผมและในส่วนของตัวใต้ท้องนะครับ มันสีกับพื้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องยกให้มันขึ้นลงไปครับ แล้วเดี๋ยวจะแก้ไขยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบอินกับวินเทจนะครับก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับขอบคุณครับ